ปลาไหลอีกแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาเบ็ดมาเปลี่ยนโอกาสเสี่ยงก็มีสูงนะครับ โอ้ย ปลา โอ้ย โค้ง โอ้ย ปลาไหลแน่ๆเลยอย่างนี้ ดูครับสายไอ้คันเบ็ด ดิ่งลงไปนู่นน่ะ สวัสดีครับก็วันนี้พามา หากับข้าวกันอีกแล้วนะครับ มาพร้อมกับเบ็ด20คันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ นี่ เหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็ หมายนี้ผมเคยมาดักปลาไหลที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ ครั้งก่อนที่ผมมาดักปลาไหลที่ว่า หมานพอสมควรนะครับครั้งที่แล้ว แล้วครั้งนี้ผมก็จะลองมาปักเบ็ดดูบ้างว่าครั้งนี้มันจะมีตัวหรือเปล่าสถานที่แบบนี้ก็ค่อนข้างจะ หาที่ทงยากหน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทงได้ทั้งหมดหรือเปล่าเบ็ดที่เอามา20คัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้กี่คันก็เอาเท่านั้น แล้วก็ คือผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนที่ผมกู้แล้วกัน ตอนถ่ายเพราะว่าช่วงนี้ก็ เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ก็มองจากในกล้องก็แลยังสว่างอยู่แต่ ด้านนอกก็ สลัวแล้วยังไงผมก็ต้องเปิดไฟ ปักเบ็ดโอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ ไปดูตอนที่ผมกู้แล้วกันเพราะว่าไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้ตอนนี้เพราะว่า ฝนก็เริ่มจะตกอีกอย่างหนึ่งก็จะมืดโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนกู้ครับ ไป ก็ โอเคนะครับผมก็ทงเสร็จแล้ว แต่ทงไม่หมดนะครับเหลืออยู่อีก2คัน แล้วก็ เดี๋ยวเราไปกู้กันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกมากไปพอนี้ ก็ ไปครับตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันว่าจะหมานหรือเปล่าคืนนี้ เบ็ดอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ทำอะไร ไปครับไปดูกันครับ มาครับมาดูตานี้กันนะครับ ครับ โอ้โหปลาดุกนะครับ โอ้โหแจ๋วเลย เยี่ยมเลยนะครับ โอ้โห ดูลักษณะเหมือนกลืนลึกนะครับดู นี่ สวยเลยนะครับ ถือว่าหมานอยู่ ใช้ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปเลย ไปครับไปดูกันต่อ อุ้ย โอ้ นู่นครับ คันจมเลยนะครับ โอ้โห น่าจะเป็นปลาไหล ไม่น่าจะอยู่ ถ้าเป็นปลาไหลก็ฟาวนะครับ เพราะว่า มันเป็นป่าผักกระเฉด ก็ค่อนข้างจะ หญ้าจะหนา นี่ครับ ดูครับ โอ้ โอ้ หลุดนะครับ ไม่ติด ก็ลักษณะเหมือนจะเป็นปลาไหลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปเลย เหลือแต่เหยื่อ เหลือแต่เบ็ด มาดูกันต่อ ก็ตามมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันเรื่อยๆนะครับ ว่าคืนนี้จะหมานหรือเปล่า จะฉมวยไหม โอ้เหยื่อหมดครับ ไปครับไปดูกันอีก ลักษณะสายมันมีอะไรดึงนะครับ แต่ไม่น่าจะอยู่ เพราะว่า โอ้โหเบ็ดอยู่บนบก <laughs> นู่นครับสายเบ็ดตาเบ็ดขึ้นไปอยู่บนนู่น โอเคครับไปกันต่อ เรามาดูอันนี้กันนะครับ นี่ <laughs> ดูครับ ปลาช่อนนะครับ แต่ตัวเล็ก ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ก็ไม่ขี้เหร่จนเกินนะครับ มาครับ เรามาปลดกัน โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับดู สองตัวแล้วนะครับ นี่ ก็หมานๆฉมวยฉมวยนะครับ ไป เดี๋ยวเยอะเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ โอเคครับไปกันต่อครับ ครับแล้วเดี๋ยวมาดูตานี้กัน นู่นครับในป่าบอนเลย <laughs> โอ้ยนู่นครับมีครับมี นี่ ปลาอะไรเอ่ย ดูครับ โอ้ย ปลากดนะครับ ไซส์สวยอยู่ ดูครับหมายของผมก็เป็น ป่าบอนนะครับ ลกอื้อเลย ล้วนแต่ดงบอน นะครับมาเดี๋ยวเรามาปลดกัน นะครับ ดูครับ จะหลุดแล้วนะครับติดนิดเดียว ติดนิดเดียวเองนะครับ โอ้หมานครับ สวยเลย สามแล้วนะครับ เจ๋วเลยนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ มาดูคันนี้กันครับ โอ้ถูกดึงจมไปนู่น ปลากระเฉดแบบนี้สงสัยจะไม่อยู่อีกแล้วนะครับ สงสัยจะอดอีก ดูครับ โอ้ สงสัยจะเป็นปลาไหลนะครับ เปล่าอีก ครับหายไปเลย <laughs> มิดลงไปนู่นเนี่ย ดูครับ โอ้ย จมดิ่งเลย เดี๋ยวมาดูตัวยังอยู่ไหม ดูลักษณะ น่าจะเป็นปลาไหลอีกแล้วนะครับ ดู สายดิ่งลงไปเลย โอ้ยลึกมาก หลุดครับ ฟาวอีกแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าหมายนี้ต้อง เอาบังลันมาดักดีฝ่ามั้งครับ เหมือนว่าจะดี โอ เคครับเดี๋ยวไปกันต่อ สถานที่แบบนี้ผมก็จะปักไม่ห่างกันนะครับ เพราะว่า สถานที่มันแคบแล้วยังขออุ๊ย อะไรเอ่ย มีอะไรไหม ไม่นิ่งนะ ดึงคันจมเลยนะครับแต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่า อยู่ยากนะครับสถานที่แบบนี้โอ้ยมีครับมี อยู่ครับนู่น มีครับมี โอ้ยังอยู่ นึกว่าจะฟาวนะครับ บอกฟาวมาต้อง หลายคันแล้วปลาไหลกิน มาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน โอ้ยตัวใหญ่เลยนะครับ มาดูกันครับ ตามป่ากระเฉดจะทงยากหน่อยนะครับเพราะว่า ต้นกระเฉดแข็ง โอกาสเสี่ยงก็มีสูงนะครับ โอ้ย ปลาดุกนานะครับโอ้ยตัวใหญ่ ดูครับ โอ้โห อันนี้จะกึ่งอุยเลยมั้งเนี่ย ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามายกเลยดีกว่า นี่ โอ้งามครับงาม ดูครับ โอ้โห อุยครับตัวนี้ ดุกอุยนะครับ ทีแรกคิดว่าเป็นปลาดุก ด้านธรรมดา โอ้งามครับตัวนี้ ใหญ่ๆใช้ได้เลยนะครับ ดู บุกเลยสมวยแล้วคืนนี้ นี่ครับ มาแล้วนะครับตัวที่สี่ฉมวยฉมวย สวยๆงามๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ต่อเลย นะครับโอ้โห ขาดเลย ครับขาดเรียบร้อย ปลาไหลอีกแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาเบ็ดมาเปลี่ยนคือเราเหลือเบ็ดอะไรพอดี ไปครับไปดูกันต่อเลยหายไปอีกแล้วนะครับ โอ้ ปลาไหลแน่ๆเลยอย่างนี้ ดูครับสายไอ้คันเบ็ด ดิ่งลงไปนู่นน่ะ มาดูกันครับจะอยู่หรือเปล่า โอ้ย อย่างนี้ก็สงสัยจะต้องเก็บเบ็ดนะครับเพราะว่าคงจะทิ้งไว้ไม่ได้ เดี๋ยวเบ็ดขาดหมด แล้วก็ เราก็หา โอ้ย ดูเหมือนจะไม่อยู่ เอาตัวยากนะครับเพราะว่า มันเป็น ผักกระเฉด ก็จะค่อนข้างแข็งหน่อย หลุดจริงๆครับ ไม่อยู่ ก็ ผมคิดว่า เดี๋ยวเราก็จะต้องเก็บเบ็ดกลับนะครับถ้าไว้อย่างนี้ก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็เดี๋ยวยังไงก็ดูกันไปก่อนนะครับดูกันไปเรื่อยๆก่อน ตามผมไปกู้เรื่อยๆเลย ไปครับ ดูกันครับรู้สึกว่าจะโดนแทบทุกตาเลยนะครับ ลากคันเบ็ดจม โอ้ยอีกแล้วนะครับ รู้สึกหมายนี้ไม่ไหวแล้ว เก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะเอายังไง มาดูครับจะอยู่หรือเปล่า โอ้ย โค้งโอ้ อะไรเอ่ย ไม่อยู่อีกตามเคยครับ โอ้ หลายคันแล้วนะครับ ไม่ไหวเก็บดีกว่าครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยเอาบังลันมาจัดการ เก็บเบ็ดกระบาลดีกว่ารอบเดียวพอรู้เรื่องเลย ไปครับ ไปดู เดี๋ยวผมก็ จะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ ยอดเลย เบ็ดจมดิ่งๆเลย ก็สถานที่แบบนี้ก็ไม่ต้องหวังที่จะได้ตัว เพราะว่ามันเป็นป่ากระเฉด ดูครับ นี่จมอีกอะ อย่างนี้เดี๋ยว มาแก้มือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอเวลาเก็บเบ็ดก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมจะไปสรุปเลย ว่าคืนนี้จะ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูครับ โอเคครับ เรากู้กันแค่ร้อยเดียวพอ ก็ผมก็เก็บเบ็ดกลับบ้าน ไม่ไหวครับถ้าอยู่นานอีกหน่อยก็ เสียความรู้สึกนะครับ ดึงจม มิดคันแต่ว่าไม่มีตัว ก็เก็บไว้ก็ไม่ได้อะไรแล้วก็กู้ต่อก็คงจะ ไม่สนุกแน่ แล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับมา อีกครั้งหนึ่งถ้าฝนแรงๆบรรยากาศดีๆ ผมก็จะกลับมาแก้มือ มาพร้อมกับบังลันนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม มาสรุปให้ดูเลยนะครับนี่ครับ ผลงานของคืนนี้ ได้แล้วครับกับข้าว หนึ่งมื้อ คือได้แน่ๆ ก็ถ้ายังไงผมก็ ขอถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับเพราะว่าต้องเก็บเบ็ดกลับ มีทั้งเบ็ดขาดเบ็ดง้าง แล้วก็ กลับไปพร้อมกับ ปลาหนึ่งมื้อแล้วก็ผักอีกหนึ่งกำ โอเคครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผม แก้มือ ช่วงที่ว่าฝนแรงๆบรรยากาศดีๆเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ ก็ แต่ไม่รู้วันไหนนะครับ โอ้ ก็รอดอยู่วันนี้ ถือว่าไม่อดก็ฉมวยนะครับสถานที่นี้แต่ตัวไม่ใหญ่ปลา แล้วก็ ค่อนข้างปลาไหลจะค่อนข้างจะชุมนะครับ โอเคครับก็ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรดีๆโดนๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆหรือเปล่า ครับก็คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่เลยคลิปหน้า